โอ้โหต้องบอกว่าสุดยอดไปเลยนะครับสำหรับตอนนี้ครับลิซ่าครับได้เข้าไปนะครับในฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษก่อนที่เขาจะคิกออฟกันนะครับแล้วก็เอาเหรียญเนี่ยไปให้กับผู้ตัดสินแล้วครับในการเสี่ยงทายแหละครับก่อนที่เกมจะเริ่มต้นขึ้นนะครับต้องบอกว่าเป็นภาพที่น่าประทับใจเดี๋ยวมาติดตามตรงนี้กันด้วยนะครับและที่สำคัญเนี่ยวันนี้ก็มีข่าวใหญ่ของวงการฟุตบอลเรียกได้ว่าช็อกกันเลยทีเดียวนั่นเองนะครับนั่นคือการประกาศนะครับลาออกอีกแล้วบอลไทยนะครับเป็นบอลกินโค้ชโอ้โหล่าสุดเลยเนี่ยก็เป็นโค้ชง้วนแล้วก็โค้ชอ้นนะครับรังสรรค์ของการท่าเรือที่ต้องมาประกาศมีการเปลี่ยนแปลงอีกครั้งหลังจากก่อนหน้านี้นี่เคยเปลี่ยนแปลงไปแล้วรวมถึงบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับในการที่ถล่มทลายโอ้โหบอกได้เลยครับทรงแชมป์ยิงไม่บรรยะบรรยังนะฮะเดี๋ยวมาดูกันว่าเกิดอะไรขึ้นรวมไปถึงเวียดนามสนับสนุนล่าสุดลุกลามไปถึงสโมสรแล้วตัวต่างชาติที่เล่นสโมสรอยู่ตอนนี้อยากจะมาเล่นให้กับทีมเวียดนามกันเพียบแล้วครับอ่ะเดี๋ยวมาติดตามกันได้ครับสวัสดีครับแตงโมลงปิยะพงษ์ยิงวันนี้ครับเราต้องบอกเลยนะครับเดี๋ยวมาเริ่มต้นกันที่ข่าวของลิซ่านะครับลลิสามโนบาลนะฮะคือศิลปินนะครับที่โด่งดังระดับโลกแล้วครับนะฮะชาวไทยได้รับเกียรติครับได้เดินเข้าไปในสนามก่อนเกมการแข่งขันที่ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษจะเริ่มขึ้นนะครับนี่ครับต้องบอกเลยครับ ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเป็นทางด้านของแบรนด์นะครับของเกาหลีใต้เนี่ยเขาจับมือโปรโมทร่วมกับทางด้านของซุปเปอร์สตาร์ชาวไทยนะครับโดยเธอเนี่ยก็เข้าไปชมเกมนี้ด้วยแล้วก็เป็นคนเนี่ยที่นำเหรียญนะครับไปให้เลือกแดนเนี่ยครับทางด้านของผู้ตัดสินพรีเมียร์ลีกอังกฤษอาร์เซนอลนะครับโอเดกาดซนเฮืองมินนี่อยู่ตรงนี้ก็เป็นภาพประวัติศาสตร์นะทุกคนครับและดูสิครับลิซ่าครับวันนี้ใส่เสื้อนะครับลายเหลืองดำกระโปรงสั้นสีดำนะครับแล้วก็เดินออกมานะครับหลังจากที่ทำหน้าที่ตรงนั้นเสร็จแล้วโอ้โหถือว่าสนั่นสะเทือนนะนี่สื่อทุกสำนักทั่วโลกลงนะ อ่ะก็ต้องบอกแล้วครับว่าเป็นภาพที่คนไทยทั้งชาติเนี่ยภาคภูมิใจก่อนหน้านี้เนี่ยเคยไป F1 มาแล้วด้วยอ่ะปรบมือสิครับรออะไรครับในขณะเดียวกันนะครับวงการฟุตบอลบ้านเรานี่ต้องบอกว่าสนั่นสะเทือนนะมีการเปลี่ยนแปลงโค้ชอีกแล้วเดี๋ยวให้ฟังก่อนเลยดีกว่านั่นเองครับ
ภาพรวมผลการแข่งขันแล้วก็ฟอร์มการเล่นในวันนี้หน่อยครับผม
ภาพรวมคงไม่ต้องบอกนะเพราะว่าทีมใหญ่เรื่องผลการแข่งขันก็สำคัญนะครับแล้วก็วันนี้เองนะครับก็มาถึงสุดทางที่ จะต้องหานะครับคนมาแทน นะครับวันนี้ผมก็ ในนามตัวแทนของBG นะครับ แล้วก็นักกีฬาทุกคนนะครับแล้วก็ฝ่ายบริหารนะครับผมก็ขออนุญาตนะครับ ลาออก
นี่แหละครับล่าสุดเลยเนี่ยประกาศช็อกวงการนะครับโค้ชง้วน ช็อกครับลาออกทั้งที่เพิ่งเข้ามาและคราวนี้เนี่ยต้องบอกว่าลาออกจริงๆหลังจาก BG ประทุมเนี่ยแพ้ให้กับราชบุรีไปเราก็ต้องบอกว่าเนี่ยลูกยิงแต่ละประตูหรือว่ารูปเกมเนี่ยมันไม่พออกพอใจนะครับ ทางฝั่งของแฟนบอลแน่นอนนะครับแล้วมันก็ไม่ใช่สไตล์ที่ฟุตบอลเนี่ยมันจะสามารถยกระดับต่อยอดไปได้ไกลกว่านี้นะครับต้องบอกเลยว่ามันสะท้อนนะครับถึงคนที่เข้าไปดูเขาก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเฮ้ยลงทุนขนาดนี้เล่นแบบนี้มันจะทำยังไงกันแล้วมันหลายฤดูกาลแล้วแต่ว่าตอนนี้เนี่ยมันก็อยู่ในช่วงของโค้ชง้วนไงโค้ชง้วนก็เลยโชว์สปิริตนะครับหลังจากที่ผ่านไปนัดที่9เนี่ยหลังจากแยกทางกับมาโกโตะเทกุระโมริโดยคุมไป9นัดชนะ3เสมอ3แพ้3ปัจจุบันเนี่ย BG อยู่อันดับ4มี27คะแนนตามจ่าฝูงบุรีรัมย์อยู่15แต้มโอ้ยก็ออกอะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นต้องดูหน่อยว่าใครจะมาเป็นโค้ชคนใหม่13นัดที่เหลือของฤดูกาลนี้โอ้โหผมบอกได้เลยครับว่า เข้มข้นตรงเนี้ยเข้มข้นขณะเดียวกันโค้ชอ้นก็ไปอีกรอบนึงแล้ว คราวที่แล้วเพิ่งจะออกรอบนี้ออกอีกแล้วเพราะว่าโค้ชอ้นบอกว่ามันไม่โอเคแล้วอะนะครับเขาอายแล้วประกาศขอยุติ บทบาทกุนซือ การท่าเรือ FC โอ้โหโค้ชอ้นครับรังสรรค์วิวัฒน์ชัยโชคก็ก่อนหน้านี้เนี่ยแสดงความรับผิดชอบมาหนหนึ่งแต่เหมือนก็ยังคุยกันไม่ลงตัวยังไม่ได้มีการแจ้งกล่าวอะไรกันอย่างเงี้ยแต่รอบนี้เนี่ยก็เข้ามาพบกับท่านประธานเฉลิมโชคนะฮะแล้วก็ผู้บริหารทีมและแน่นอนเพื่อแสดงความรับผิดชอบกับผลงานที่เกิดขึ้น โค้ชอ้นก็ลาออกนะครับมันไม่เป็นไปตามเป้าหมายแล้วก็ขอบคุณนะ มาดามแป้งที่ชักชวนมาคุมทีมในตอนนั้นเนี่ยที่ยังเป็นประธานสโมสรอยู่นะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยก็พี่อ้นก็ bye bye เรียบร้อยแล้วแต่ถ้าจะมาไล่เลียงกันนะบอลไทยของเราเนี่ยนะฮะ กินโค้ชนะ สรุปรายชื่อกุนซือเนี่ยที่ผ่านไปทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยถ้าตกหล่นยังไงก็ขออภัยแจ้งกันเข้ามาได้คอมเมนต์กันเข้ามาได้ในไทยลีกเนี่ยนะครับลีกสูงสุดเนี่ยมีใครบ้างรายแรกตอนนั้นก็คือจักรพันธ์ปั่นปีอดีตกุนซืออุทัยธานีนะครับก็ปิ๋วไปแล้วนะครับตั้งแต่สิงหาธนาชนะบุตรอดีตกุนซือขอนแก่นนะครับก็ไปเหมือนกันนะครับสิงหาเหมือนกันนะครับอักบานาบาสกุนซือชาวสิงคโปร์ของนครปฐมก็ bye bye เพราะว่าไปแพ้บุรีรัมย์เช่นเดียวกันนะครับถึง3ลูกนะฮะโอ้โหน้ำมือบุรีรัมย์นี่หลายทีมนะเพราะว่าธนาก็บุรีรัมย์3ลูกเหมือนกัน2แล้วนะฮะแล้วก็สุรพงษ์คงเทพครับจากราชบุรีตกงานเหมือนกันนะครับจากเกมที่แพ้ลำพูนนะครับในช่วงเดือนกันยาโหกันยานี่ลุกเป็นไฟเลยนะแล้วก็รายที่5มาโกโตะเทกุระโมรินะครับก็โดนพีทีประจวบเล่นงานเสมอ 2-2 ก็ตกเก้าอี้ไปเหมือนกันแล้วก็ไล่เลียงมาคาร์ลอสเอดูอาโดของระยองนะครับก็มีการเปลี่ยนแปลงนะแล้วก็รายที่7โค้ชโตยศิริศักดิ์ยอดญาติไทยอดีตกุนซือนครปฐมก็ ไปคนหนึ่งเหมือนกันนะครับคือไป7แล้วแล้วก็ชาบิโมโร่8เอ้าไปกันเรื่อยๆนะครับของเชียงรายเนี่ยก็ต้องบอกนะครับว่าและก็เป็นรายที่9โค้ชง้วนนะครับหลังจากแพ้ให้กับราชบุรีและรายที่10โค้ชอ้นนะครับก็ไปอีกคนหนึ่งโอ้โหต้องบอกเลยครับว่าไม่ว่าจะออกด้วยวิธีไหนแต่ว่าเกิดการเปลี่ยนแปลงเยอะมากๆเลยนั่นเองนะครับและสิ่งหนึ่งที่จะไม่พูดเลยก็คงจะไม่ได้นั่นก็คือเรื่องของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนั่นเองนะครับล่าสุดหลังจากที่ลุงเนวินเนี่ยเอาชนะทางด้านเชียงรายแบบท่วมท้นขาดลอย ลุงเนวินบอกว่าอิ่มจุกจุใจขอบคุณทุกๆคนที่มีส่วนร่วมกับชัยชนะนัดนี้บุรีรัมย์ยูไนเต็ดศรัทธาพาเราสู่เป้าหมายคือถ้าเล่นทรงนี้นะ บุรีรัมย์เนี่ยแชมป์เนี่ยถืออยู่แล้ว2มือเลยนะครับแค่อย่าวางพอคือถ้าวางอาจจะโดนฉกได้แต่ระดับบุรีรัมย์ไม่มีพลาดบอกเลยไม่มีพลาดนะครับยากแต่ในทางกลับกันเชียงรายครับเล่นแบบนี้เล่นยังไงครับโดนไป8ลูกบอกได้เลยครับว่า เดือดคือ8ลูกนี่เดือดแบบสุดๆเลยนะครับแล้วก็สุ่มเสี่ยงต่อการตกชั้นอย่างยิ่งนั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาติดตามดูหน่อยดีกว่านะครับว่าไฮไลท์ภาพรวมของบุรีรัมย์เชียงรายเป็นยังไงครับนี่ครับ โดนไปก่อน 1-0 ครับ คือเกมนี้เนี่ยมันไม่มีความปราณีอยู่แล้วครับในการเล่น 8-0 นี่คือผมอยากให้ทุกท่านเนี่ยช่วยกันดูแหละครับว่าเชียงรายเนี่ยจะรอดไหมส่วนบุรีรัมย์เนี่ยเดือดขนาดนี้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างแชมป์ไม่แชมป์เพราะว่าบิสโซลี่เนี่ยเอาจริงๆนะบิสโซลี่เนี่ยเล่นมานะครับถ้าไทยลีกฤดูกาลก่อนกับฤดูกาลนี้เนี่ยเล่นมา32นัดยิงไป33ลูกอย่างที่ผมบอกไปเนี่ยครับสุดยอดนะแล้วนี่ 2-0 ครับ อาร์มครับสุภชัยใจเด็ดครับ คือวันนี้อีกคนหนึ่งที่เล่นดีเลยนะโกรันคาวซิส คือช่วงหลังๆมาเนี่ยเราก็จะเห็นว่าเกมรุกของบุรีรัมย์หรือวิธีการเล่นของบุรีรัมย์เนี่ยมันอาจจะโอ้โหหนืดๆบ้างหลายเกมนะแต่ว่าวันนี้ไม่ใช่ครับวันนี้สุดยอดครับแต่ละลูกแต่ละเพที่เล่นมาแล้วเชียงรายเนี่ยคือถ้าคุณจะอยู่ในไทยลีกต่อไปเนี่ยพลาดอย่างเงี้ย มันไม่ได้นะคือถ้าพลาดแบบนี้ก็เรียบร้อยดีฮะแล้วไหนจะเรื่องนอกสนามเรื่องเงินทุนเรื่องอะไรต่างๆนี่มันถาโถมกันเข้ามาหมดนะครับคือภาพก็ขยันจับหน้าท่านประธานบิ๊กฮั่นด้วยนะแล้วลูกนี้โอ้โหลูกนี้แบบท้อแท้เลยนะครับ คือผู้รักษาประตูเนี่ยอภิรักษ์วรวงศ์เนี่ยคือโดนแบบนี้ท้อเลยครับแล้วถึงขนาดที่ว่า ส่วนผู้ฝึกสอนของเชียงรายเนี่ยวรวุฒิวังสวัสดิ์เนี่ยที่ขึ้นชื่อมาเนี่ยนะครับหรือว่าโค้ชฮั่นเองก็แล้วแต่เนี่ยนะครับคือก่ายหน้าผากไม่ไหว นะครับคือแบบบิ้วยังไงก็บิ้วไม่ขึ้นนะครับแล้วก็มาเสียจุดโทษ เนี่ยครับไปดันแบบนี้ไม่รอดนะฮะแล้วลืมไปว่าขาเนี่ยอยู่ในเขตโทษนะครับผู้ตัดสินเขาก็ไปเช็ค VAR มาคือเอาให้เห็นกันชัดๆมันโดนไม่โดนนะครับก็ไม่เหลือดิ รออะไรอะครับ รออะไรครับตรงนี้ ธนวัฒน์พิมโยธาครับ จัดเลยครับเนี่ยรีเพย์ให้ปุ๊บ ผู้ตัดสินนู่นไปตั้งแล้วนะครับบิโซลี่นี่เอาลูกฟุตบอลเนี่ยไปตั้งใน จุดตั้งเตะจุดโทษแล้วนะครับ และนี่แค่ครึ่งแรกนะครึ่งแรกครับจะโดน5ลูกคือมันแทบจะปิดเกมแล้วเก็บกระเป๋ากลับบ้านแล้วเนี่ยคือโดนไป5ลูกเนี่ยครับ ดูครับบิโซลี่ได้ไหม วิ่งมาหยุดซอยแล้วยิงเข้าไปครับไม่เหลือครับ ครบจบทุกตอนนะ <laughs> คือต้องบอกว่าเดือด5ลูกคือนั่งดูอยู่เนี่ยทางเชียงรายเนี่ยต้องบอกว่ามัน ไม่รู้จะไปเอาอะไรไปสู้หรือว่าพยายามจะทำยังไงนะฮะ และเนี่ยก็จังหวะนี้นะฮะก่อนจบครึ่งแรกเหมือนจะโดนดีนะว่าลูกนี้ล้ำหน้า นะครับเพราะว่านฤบดินทร์มาจากตำแหน่งล้ำหน้าอยู่แล้วแล้วก็มีการเขาเรียกว่า interfere หรือว่ามีส่วนร่วมแล้วกันนะในจังหวะผู้ตัดสินก็คุย VAR แล้วแบบล้ำแน่ล้ำแน่เดี๋ยวดูครับเนี่ยฮะจังหวะนี้มันล้ำเยอะ นะครับแล้วก็เหมือนจะไม่เล่นแล้วสุดท้ายเล่นมันก็ไปมีส่วนร่วมเขาก็เลยไม่ให้นั่นเองนะครับแหมอย่างนั้นก็จะเป็นประตูสวยๆอีกลูกนึงนะครับยิงจ่อๆของบิสโซลี่ ชัดเจนครับกล้องก็จับมาให้ดูหลายต่อหลายมุม นี่ครับ เป็นระบบ Crosshair T-line Crosshair 3D แล้วนะครับ แล้วก็ มาลุยกันต่อในครึ่งหลังอะตอนแรกนึกว่าจะจบแค่นั้นไปเรื่อยเลยไปเรื่อยเลยทุกท่านเดี๋ยวดูครับเล่นแบบไหนเล่นยังไงครับโดน8ลูกสุพนัทเหมือนตาลูกนี้ต้องชมแล้วมาเต็มข้อโอ้โหครึ่งโหลไปก่อนครับเอาไปก่อนครับครึ่งโหลเดี๋ยวมาเอาเพิ่มนี่ครับสุพนัทตอกส้นมาโหยิงสุดสวยเลยครับบิโซลี่โอ้โห ออกเลยครับพอแล้ว2ลูกยิงเยอะจัดแล้ว6แล้ว7ครับเมื่อกี้ assist ทั้งยิงทั้งจ่ายครับสุพนัทเหมือนตาดูครับจังหวะนี้อ้าวแล้วบอลมาเข้าทางนี่ครับแหย่หัวไปมงกลัวว่าเพื่อนจะเตะมา มีประตูแรกในศึกไทยลีกแล้วนะครับซีซั่นนี้ที่เพิ่งจะกลับมาลงเล่นให้กับบุรีรัมย์ครับแล้วพักอกตรงนี้แถว2คริสปิมโอ้โหเซฟแม่ เซฟครับเจ้าตัวเหม่อมองฟ้าครับลาบานูนฮะ อ้าวแทงขึ้นมา บุรีรัมย์ได้เลี้ยงตัดเข้ามาแล้วจุดโทษดีครับอย่างนี้ น่าที่จะเป็นจุดโทษนะไม่น่ารอดนะ โอ้โหนี่ตัวใหม่มาครับ เดี๋ยวดูซิว่า ตอนนี้ยังไม่ได้โชว์ฝีเท้าอะไรที่ชัดเจนครับบัวเกียร์ ผู้ตัดสินขอดูก่อนว่าให้ไหมให้ดีครับรออะไรอะครับ ให้ดีครับ 7-0 แล้วบวกอีกลูกหนึ่งจุดโทษปุ๊บ 8-0 นะ เดี๋ยวก็ต้องดูเอาแล้วกันนะครับว่าสุดท้ายผู้ตัดสินก็ชี้ครับเป็นจุดโทษก็เรียบร้อยแล้วครับแล้วก็เป็นคริสปิมครับที่จัดการสังหารเข้าไปจบเกมครับบุรีรัมย์เอาชนะไป8-0 ส่วนข่าวสุดท้ายเนี่ยแถมทั้งเวียดนามหน่อยดีกว่านะครับนี่ก็บ้าดีเดือดบ้ายอเอาตามเขาอะครับโอ้โหล่าสุดนี่ก็อัปเดตให้หน่อยแล้วกันนะในเรื่องของแปลงสัญชาตินี่เขาจะโอนสัญชาติมาลูกครึ่งด้วยนะครับแล้วก็ตัวต่างชาติของเขามาเนี่ยเขาก็บอกว่ารับได้แล้วต้องการด้วยบราซิลเนี่ยสโมสรสนับสนุนนะตอนแรกนึกว่ามีแต่ทีมชาติที่แบบจะลองดูซิว่าใครจะมาเล่นบ้างไปหาอะไรอย่างเงี้ยแต่มันไม่ใช่ตอนนี้กลายเป็นว่าสโมสรในเวียดนามอ่ะใครมีนักเตะต่างชาติแล้วเล่นจะครบ5ปีเนี่ยเขาดันให้ไปติดทีมชาติเลยนะแล้วถ้ามันเป็นแบบนั้นจริงๆเนี่ยนะครับ เวลาถ่ายรูปออกมาเนี่ยเวลาก่อนแข่งในเกมแต่ละเกมเนี่ย ไม่ใช่เวียดนามนะจำไม่ได้เลยนะกลายเป็นเหงียนซนซอนทั้งทีมเลยนะหรือว่าจะกลายเป็นแบบผู้เล่น ประเทศแถว แถบยุโรปแถบอเมริกาใต้หรือแถบแอฟริกาใต้นะครับหรือแอฟริกาเนี่ยคือมันจะกลายเป็นแบบนั้นซะหมดนะมันจะไหวอะครับก็ต้องมารอดูกันว่ามันจะเป็นแบบนั้นมากน้อยขนาดไหนนะอ่ะนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลที่อัปเดตให้ฟังแล้วกันนะครับถ้าหากว่าชื่นชอบก็อย่าลืมติดตามกันได้นะครับโดยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดทุกคลิปความเคลื่อนไหววันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ